เขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย ต้องฝึกถ่ายทำตลอดเวลานะครับ เพราะว่าหายไปไหน
วันนี้ไม่มีภารกิจใดๆทั้งสิ้น เพราะว่างานประกวดจบไปแล้ว
ใช่
มาชัวร์เราฉลองไปแล้ว
มาช้าเราก็ฉลองไปเลย
มาช้าแต่มานะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราจะ relax พาลูกค้า up ไปเดินเล่นพักผ่อนและก่อนไปเดินเล่นท้องต้องอิ่มก่อน เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวในตำนาน
ใช่
ใกล้แล้ว
45
กลิ่นได้กลิ่นแบบน้ำซุปออกมาแล้ว
15อีก 15นาที
ตกลงว่า มุ่งมั่นมากเราจะรอใช่ไหมพี่
กินกาแฟ
เราจะรอภูเบศต้องกินให้ได้ร้านนี้
ผมจะรอจนกว่าผมจะได้กินร้านในตำนาน ว่ามันเด็ดอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า
เนี่ยไม่รู้จักเตรียมเนี่ย
อันนี้คือ
เปลืองเมมแล้วนะ
best seller เลยเหรอ
Best seller เลย
ขายดีที่สุด
งั้นเอา best seller นี่แหละ
จัดมา
มา
ไอ้ดำๆนั้นไม่ใช่
อันนี้แบงค์ร้อย
เอ้า เฮ้ย
อย่ากินไอ้ดำๆนะมันเถื่อนมากเลยนะ
อ๋อ
ไอ้โย
สำหรับเก็บความรู้วันนี้นะครับ พอการสั่ง Ramen นะครับ ก็จะมีการถามว่าเอาเส้นแบบไหนนะครับ
เชิญพี่เชียน
เดี๋ยววันนี้พี่วิเชียรจะมาแนะนำ
ว่า
ว่าการสั่ง Ramen มันจะต้องเป็นแบบไหน
มันจะมีเส้นแข็ง
เรียกว่า
คาตาเมง
เรียกว่า
คาตาเมง
เส้นแข็งเรียกว่า
อ๋อคาตาเมง
<laughs> เนี่ยเป็น ลูกค้าผู้โชคดีที่ไม่ได้เรื่อง
ไม่ยอมเล่นไงผ่านให้น้องให้น้อง
มันมีเครื่องดูดเสียงด้วยเหรอ
เส้นแข็งเราเรียกว่าคัตตะเมง
คาตาเมง
และ
ธรรมดา
step ที่สองคือ
ธรรมดาผู้สึ
ฟุสึ
เป็นกลางๆแบบเอา
นี่คือ
เอาเดนเต้ข้างในแข็งแข็งนิดนึงข้างนอกนุ่มๆ
กลางๆเรียกอะไร
ฟูสึ
ฟูจิสึเหรอ
อันนั้นแอร์
และอย่างที่สาม
เยาวละกะ
คือ
เส้นนุ่ม
เส้นนุ่ม ฉะนั้นเราควรสั่งแบบไหน
ทั้งหมดผมสั่งให้เส้นนุ่ม
เส้นนุ่มคือ
นุ่มมาก
ภาษาญี่ปุ่น
อ่าวาลากะ
อ๋อ
เกือบได้เกือบได้
ยาวารากะ
อ่า
เส้นนุ่ม
เยาวละกะ
เส้นกลาง และเส้นแข็ง
คาตาเมะเส้นแข็งคาตาเมะ
เส้นกลาง อะไรอะไรมึงอะไรมึง
สั่งก่อนได้ก่อน
เนี่ย
อันนี้เมนู number one number one
มึงสั่งเร็วไปมึงยังไม่ได้ทันได้เรียนวิธีสั่งเลย
เออ แล้วเดี๋ยวมึงจะไม่เรียนรู้วิธีกินด้วย
ดู สาหร่ายมันติดเนี่ย
เขาเขียน
โอ้ย
ให้เรา
ใช่เขาสีนะ มาทำแดกปุ๊บ
liquid paper
จบเลย จบจบ
แล้วก็สำหรับการสั่งเส้นเพิ่มนะครับ วันนี้ต้องมีคำศัพท์เพราะร้านนี้เติมเส้นได้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ของการเติมเส้นนะครับ
ถูกต้อง
จากพี่วิเชียรครับ
งั้นวันนี้ย้อนอีกเทียทีครับ เส้นแข็ง เส้นนุ่มกลางรู้สึกเส้นนุ่ม เส้นนุ่มกลางรู้สึกเส้นนุ่ม
เอานี่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวไปก็ไม่รอใครเลย
นี่ก็คืออะไรอ่ะ
พี่ครับ ขอความรู้กันครับ ขอความรู้ผมนิดนึงได้ไหมครับ
ตอนนี้ความรู้ตื้อสมองตื้อ
ผมอยากรู้ว่ามีอะไรให้ใส่บ้าง
โอ้ยมีหลายอย่าง อันนี้เป็นงา
ใช่
เพิ่มความหอมจะเทแม่งเข้าไป เทแม่งเข้าไปของ
กระเทียมกระเทียมใส่กระเทียมโชย
ไปแล้วใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
อีกนิดน่ะโชว์ยังไม่ได้ถ่าย
นี่เป็นกระเทียมสับ ใส่ไปอีก
เนี่ย
best seller
เออความจริง
เฮ้ยกูว่าของวันนู้นบอกว่าน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เป็นจดหมายรักนะครับ ที่เขาเขียนผ่านสาหร่ายนะครับพอดีว่าพี่ชายผมหล่อไปหน่อยนะครับ เด็กเสิร์ฟเขาก็เลยเขียนเบอร์โทรติดต่อมาให้นะครับเป็นผ่านไลน์ผ่านสาหร่ายนะครับด้วย liquid paper
สำคัญเลยร้านเนี้ยผมชอบมาก
อะไร
คืออะไรผมไม่รู้ แต่ว่า ผมเคยอยากซื้อกลับบ้านด้วย
ผักดอง
มันเหมือนเอาผักดองมา ฉะนั้นเราก็ใส่แม่งเข้าไป
best
โคตรของความอร่อย
ลอง test
อ่ะ เป็นไง ยังไม่ได้ชิม
ใช่เนี่ยลูกค้าได้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เรามาดูน้องภูเบศคำแรกลอง test น้ำมันดูดิ
โอ้ย
เป็นไง
ร้ายกาจน้ำมันร้าย
จืดไหมเชื่อยังว่ามันเป็น Ramen ในตำนานอ่ะ
อย่าไปกินน้ำซุปมันเยอะนะเหลือ
ใช่เหลือไว้นะน้ำซุปเยอะน้ำซุปซดไปหนักๆเนี่ยอักเสบไปนะ
เดี๋ยวจะให้สั่งเส้นเอง
ใครอะไรดิจำได้ไหม
ไม่ได้ละไข่ตามะ
ไข่ตามะ
ไข่ตามะดามะ
ไข่ตามะคุตาสึใช่ไหมพี่
ค่อยๆขึ้นมา กินได้แล้ว
เพื่อนคนญี่ปุ่นสั่งให้แล้วสู้ๆนะ ไม่ใช่อะไรนะ มันร้อนเขาต้องเป่าไปด้วย
นี่คือความลับ
แต่เดี๋ยวเราจะได้ลองซักซ้อมดูนะครับเราเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นไปเมื่อกี้นะครับ ผมจะลองสั่งดูว่าสำเร็จไหมจะได้เส้นไหมนะ เราจะสั่งเส้นแข็ง
อืม
คัตไตยาวาระไกใช่ไหม
ไข่ดามะ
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 ไข่ดามะคาตาเมน
ไข่ดามะคาตาเมนเดี๋ยวลองดูว่าใช้ได้ไหม
<laughs>
すみませんไข่ดามะคาตาเมง はい一つはいพี่ว่าเขาจะรู้เรื่องไหม
แน่นอน นี่แหละครับ600 เยนเหมือนเดิม แล้วเติมได้ถึงกี่ครั้งพี่
สองลูก
แบบนี้ได้2 ครั้ง ถ้าเบสสามารถกินอีกถ้วยหนึ่งได้ก็สั่ง
จะกินทุกหมด
อย่ากินซุปหมดก็พอ
เขาแบ่ง
พี่แบ่งของผมไปไหม
มา พอแล้ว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  เดี๋ยวพี่อิ่ม หลังจากเส้นใหม่ๆนะครับลงไปอยู่ในน้ำซุปเนี่ย มันก็จะ
ร้อนอยู่
กลับเป็นก๋วยเตี๋ยวชามใหม่ขึ้นมา
แล้วก็ถือว่ายังร้อนอยู่อร่อยใช่ไหมครับผักดองนี้เชื่อยังครับว่าผมใส่เยอะๆทำไม
อร่อยมาก
มันแบบกินแล้วเหมือนข้าวขาหมู <laughs> อิ่มแน่แค่600 เยน
ก็ ฝากถึงผู้บริหารร้าน Noodle Craft นะครับ นโยบายนี้เหมาะกับเศรษฐกิจตอนนี้มากผมคิดว่าควรจะปรับใช้นะครับ
เติมเส้น แต่ไม่เติมเครื่อง
ใช่ต่อไปเลยเราจะมีระดับความสุกของเส้นด้วยนะครับสำหรับ ลูกค้ามาสั่งเอาเส้นดิบ <laughs> หรือเอาเส้นนิ่ม อะไรสั่งได้
ญี่ปุ่นก็ the best จริง
เรื่องห้าง
ก็เดี๋ยวรอดูว่า Noodle Craft จะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆนะครับ สำหรับ การเติมเส้นนะ
ย้ำจริงๆตัวนี้ขายดีไม่รู้ยังไงแล้วเนี่ยไปเทน้ำเทท่าแล้วเนี่ย รอน้องชายเมื่อไหร่ไปแดก <laughs> เขาไปกันหมดประเทศอยู่แล้วเหลือมึงคนเดียวอ่ะ แต่พี่เข้าใจน้องยุ่ง มาช้าแต่มาไหม
มาชัวร์
น้องชายผมบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวพี่อ่ะถึงผมจะไปช้าแต่ผมมาชัวร์
แหมรักจริงๆเลย
เอามาชัวร์แชมเปี้ยน
นี่คือสภาพของ การออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นไงกว่าจะหมดเป็นไง
กว่าจะหมด สุดๆเลยอ่ะ
เหมือนทำสงคราม
แต่อร่อยมากจริงๆครับ
ครับ
มากแล้วก็เติมเส้นได้จริงอิ่มมาก
ก็ถือไปก็ขอบคุณภูเบศมากนะครับ ที่มากับเรานะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ ก็วันนี้ก็
ทำไมต้องอยู่ตรงไหน
เดินเที่ยวกันต่อไป
เดี๋ยวต่อไปพาผู้เวทไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศญี่ปุ่น
โอเค
เพื่อเป็นสิริมงคลกับคนที่มีแรงบันดาลใจที่อยู่ข้างในตัว เราจะให้ศาลเจ้าปลุกความเป็นเขาขึ้นมา
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเราไปเจอกัน